สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยสิทธิ์ภารกิจ แสดงความยินดีกับลุงจ่าศิลปินแห่งชาติไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีโอกาสได้คุยกับ คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นิดหนึ่งผมไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวหรอกครับก็ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เราก็ไปต้อนรับแล้วก็ไปคุยกัน นิดหนึ่งเพราะในฐานะที่ท่านเป็นคนพิษณุโลกนะ เอาแล้วไงต่อยังไงต่อก็ปรากฏว่าผมว่าประกาศตัวไปแล้วนะผมจะเป็น มือปราบซุปเปอร์ฮีโร่ เพราะตอนนี้ซุปเปอร์ฮีโร่มันเริ่มเป็นซุปเปอร์ส้นตีนกันไปหมดแล้วนะอันนี้คนดีๆอยู่ส่วนคนดีๆนะไม่ได้เกี่ยวกับผมนะผมพูดถึงไอ้ซุปเปอร์ส้นตีนคนเร็วๆนะ นะ ก็ต่อไปนี้แหละมึงเจอกูแน่นอนนะไอ้ซุปเปอร์ส้นตีนทั้งหลายแหละนะครับอ่ะตัดชับไปนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวแล้วนะ ไม่ได้เกี่ยวแล้วตัดไปคือว่า ทนาย ของบอสพรเว้ย ทนายบอสพร ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะไอ้ทนายคนนี้แม่งแจ้งเกิดเลยนะเว้ย ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า อัจฉริยะเว้ย มันไป พยายาม พยายาม จะ เอาเอาหนังสือไม่ได้พยายามหรอกอัจฉริยะเอาหนังสือไปให้บอสแลบบอสแลบก็เป็นหนึ่ง ในแก๊ง The Icon Group นะ จะให้บอสแลบเซ็นเพื่อให้อัจฉริยะเนี่ยเป็นตัวแทน ในการต่อสู้คดีในการแถลงความในการหาทนายลำพองเนี่ย เนี่ยมันส่งหนังสือไปว่า แล้วปรากฏว่าบอสแลบแม่งไม่เซ็นมันรู้แล้วว่าไอ้เหี้ยนี่มาไม่ดีแน่ ไม่ดีแน่มึงมายังไงว่าอัจฉริยะ มึงไม่ดีแน่ ก็เลยไม่เซ็นเว้ย พอไม่เซ็นก็จบกันไปไง จบกันไปปรากฏว่าเว้ยมีพนักงานสอบสวนเว้ยคดีนี้เว้ยตำรวจเว้ย มันก็มาสอบสวนบอสแลบเว้ยมันมีผังอะไรของมันเรียบร้อยหมดแล้วปรากฏว่า ไอ้ใน พนักงานสอบสวนน่ะที่มาคุยกับบอสแลบมีอัจฉริยะแม่งอยู่ด้วยเว้ย อัจฉริยะแม่งเข้าไปอยู่กับพนักงานสอบสวนได้ด้วยเว้ย เออ แล้วมันก็ยังไงอ่ะเขาก็ตั้งข้อสังเกตเดี๋ยวว่าทำไมวะไอ้พนักงานสอบสวนชุดนี้มันเป็นลูกกระจอกเป็นเบ๊ เป็นเบ๊ของอัจฉริยะเหรอวะผบตร บิ๊ก บิ๊กบิ๊กต่ายหรือบิ๊กอะไรวะบิ๊กต่ายใช่ไหมกิติลักษณ์อ่ะผบตรเฮ้ยตกลงลูกน้องคุณไปเป็นลูกน้องของอัจฉริยะกันไปแล้วเหรอวะ ฮะ แล้วอัจฉริยะมันเข้าไปทำส้นตีนอะไรเห็นมึงจะจัดการไอ้บอสพรบอสต้นตีนต้นเหี้ยอะไรพวกนี้จะเอาเข้าคุกไม่ใช่เหรอวะแต่มึงเข้าไปทำไมวะมึงมึงจะไปทำอะไรวะมึงจะไปช่วยเขาเหรอวะ ฮะ ไอ้ตกลงมึงยังไงวะมึงจะเข้าข้างผู้เสียหาย มึงจะช่วยผู้เสียหายหรือมึงจะช่วย ผู้ที่ถูกกล่าวหาวะ ไอ้ทนายของบอส บอสพรแม่งก็ตั้งข้อสังเกตว่าอัจฉริยะแม่งไปเจาะหลังบ้านทนายคนอื่นๆเว้ยแต่พวกนี้เขารู้ทันพวกนี้เขาเก๋าพอเว้ยปรากฏว่ายังไงรู้ป่ะ บิ๊กเต่าเว้ย บิ๊กเต่าแม่งออกมาบอกว่า มีการลงชื่อเข้าไปเยี่ยมตามปกติ แต่ไปพร้อมกับตำรวจ น่าจะใช่ ที่ทางครอบครัวของโค้ชแลบประสานนายอัจฉริยะ บิ๊กเต่ามาเข้าข้างลูกน้องนะเว้ย มาเข้าข้างลูกน้อง แต่อัจฉริยะแม่งบอกว่าเข้าไปฐานะทีมทนายความเว้ย ทีมทนายความเว้ย ของคนในเรือนจำไม่สน ทนายบอสพรจะแจ้งความจับก็ได้แต่ยืนยัน ทำตามกฎหมาย ไม่จำเป็นต้องตอบว่าเข้าไป ในห้องพนักงานสอบสวนในคดีไหน เออโอ้แต่ก่อนมึงเวลามึงไปด่าเขานะมึงฉะฉานเลยนะตำรวจคนนี้เป็นอย่างงู้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองให้ถึงของมึง ไม่จำเป็นต้องตอบให้มึงสับสนชีวิตหรือเปล่าอัจฉริยะ ฮะ ตกลงมึงจะเป็นอะไรวะเนี่ย แล้วมึงเข้าไปเสือกในฐานะอะไรมึงจะไปช่วยบอสแลบเขาเหรอเหรอ ฮะ เอาแล้วมึงมาอยู่เสนอหน้าอยู่โหนกระแสอยู่รายการนู้นการนี้มึงจะมาโจมตีไอ้กลุ่มดีไอคอนกรุ๊ปเนี่ยนะ แต่อยู่มึงวับไปมึงก็คงคิดไม่มีใครเห็นไง ไอ้ตำรวจไอ้กลุ่มพนักงานสอบสวนนั่นมึง มึงเป็นลูกน้องอัจฉริยะหรือวะมึงไม่กระจอกขนาดนี้วะ มึงกระจอกขนาดขั้นนี้แล้วเหรอวะมึงไม่ได้เป็นลูกน้องผบตรเหรอวะ ฮะมึงเป็นลูกน้องคนอย่างนี้หรือวะ บ้านเมืองมันจะอยู่ยังไงวะ ฮะมึงมีหน้าที่เข้าไปสอบสวนจะจับไอ้บอสแลบเข้าคุกใช่เปล่า เออ อัจฉริยะมันจะเข้าไป ให้บอสแลบออกจากคุกเหรอ ทำไมไปกับมึงอ่ะ กูก็เลยไม่เข้าใจ ไม่รู้กูสับสนชีวิตหรือพวกมึงสับสนชีวิตกัน นะ โอ้โหมึงอะไรเดี๋ยวนี้มันจะเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วเหรอวะ ตำรวจจะจะแยกกันแล้วนะบิ๊กตาย ออกมา action หน่อยวะออกมากู้ภาพกู้ตำรวจหน่อยวะบิ๊กตายบิ๊กเต่าบิ๊กหมูบิ๊กอะไรก็ตามออกมาหน่อยสิว่าตำรวจมันจะเป็นเป็นลูกน้องไอ้คนต้นตีนต้นมือต้นเหี้ยต้นห่าอะไร ได้เหรอวะ เป็นได้เหรอวะ ฮะ เอ้าจริงๆ ผมก็มีเพื่อนเป็นตำรวจหลายคน ถ้าเพื่อนผมเพื่อนรุ่นน้องมันถ้าเป็นอย่างนี้นะผมก็จะตบกระโหลกแม่งแล้วผมก็ไม่นับถือแม่งด้วย เราเป็นตำรวจด้วยเราเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เว้ย เราไม่จำเป็นต้องกลัวใครเว้ย เราไม่ต้องจดสนใจใครเว้ย ไม่ต้องทำตัวเป็นลูกกระจอกใครเว้ย ฮะ
ไม่สนว่าใครจะโกรธจะ
อัจฉริยะตกลงเอาออกมา ไปออกรายการโหนกระแสไปหนุ่มกรรชัยจัดการถามแม่งหน่อยเด้ ว่ามันเข้าไปทำไม อ่ะเอาคนมาได้เอาทนายแก้วเอาทนาย ไพศาลอะไรมามาซักไอ้อัจฉริยะหน่อยดิเรื่องเนี้ย เอามาดิ แล้วบอสพรน่ะ ไปเช็คมันหน่อยดิอัจฉริยะไปตบทรัพย์มันบ้างหรือเปล่า นะ โอ้ยเดี๋ยวนี้แม่งหาแดกกันง่ายๆกันอย่างนี้เหรอวะ กูก็งงจริงๆเลยมันไปไอ้บอสพอนี่แม่งเป็นหมูอ่ะเป็นหมูสนามอ่ะใครก็ไปไถมันใครก็ไปตบทรัพย์มันใครก็ไปอะไรมันชีวิตพวกมึงผมจะบอกให้นะ อย่าทำตัวเหี้ยอย่าทำธุรกิจเหี้ยเหี้ย อย่าทำธุรกิจที่แม่ง ไม่โปร่งใสเพราะถ้างั้นมึงก็จะเป็นเหยื่อไอ้พวกนี้ เหยื่อนักการเมืองเร็วๆเหยื่อไอ้พวกเหี้ยเนี่ยไอ้ซุปเปอร์ส้นตีนตบทรัพย์เร็วๆมึงก็จะเป็นเหยื่อข้าราชการเร็วๆมันก็มีวันๆก็มีแต่มาไถมึงมาตบทรัพย์มึงมาทำนู่นทำนี่แล้วมึงจะรวยไปหาหอกหาพระแสงหาส้นตีนอะไร มึงต้องรวยแบบว่าผงาดผาดเผยไม่มีใครมาแตะได้ดิว่าใครมาตบทรัพย์ก็ถีบหน้าแม่งไปเลย กูไม่เห็นมีใครไปตบตบทรัพย์เครือสหพัฒน์เลย กูไม่เห็นมีใครไปตบทรัพย์เบียร์ช้างเลย กูไม่เห็นมีเลยใครที่ไปกล้าตบทรัพย์ พวกมันเนี่ย อ่ะ อ้าว ก็มึงมาทำธุรกิจส้นตีนอย่างนี้เนี่ยมันก็โดนสับทรัพย์เด็มึงอยู่ของมึงเฉยๆอ่ะมึงทำธุรกิจอยู่กันสบายๆอ่ะมึงไม่ต้องมีซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์เหี้ยอะไรหรอกมึงไม่ต้องมีบ้านหลังใหญ่ส้นตีนอะไรหรอก อย่างนั้นนะมึงไม่ได้มีศักดิ์ศรีนะมึงจะมีรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่มึงต้องมาจ่ายเงินในพวกนี้ แม่งกระจอกกระจอกทั้งคนไถกระจอกทั้งคนจ่ายบรมมากระจอก โคตรกระจอกจะบอกให้ อ่ะ เอาเดี๋ยวเจออีกซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยเดี๋ยวกูจะสอยร่วงทีละคนทีละคนอีกกูพร้อมเป็นศัตรูกับพวกมึงกูพร้อมปะทะ จริง จริงกูอยู่พิษณุโลกเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวกับหมาปอมๆตัวเนี่ยมีอะไรก็ มาเจอกันได้นะเพราะตอนนี้กูไม่เคยกลัวใครแล้วเพราะว่าวงกวงจรปิดแม่งเยอะ ใครมากระทืบกูโดนจับได้แน่ใครมายิงกระบาลกูโดนจับได้นะกูเลยไม่ต้องกลัวใครนะครับ โอเค อ้าว ฝากไว้ด้วย นะ อัจฉริยะมึงชี้แจงให้มันยาวๆหน่อยก็ได้นะ มึงอย่าไปชี้แจงก้อมแก้มก้อมแก้มนะ เข้าใจว่า เออมึงเจ๋งมึงก็เอามาเห็นมึงไปด่าตำรวจไปเอาตำรวจเข้าคุกไปด่านู่นตรงนู้นมีบ่อนตรงนี้มีเหี้ยอะไรกูก็ไม่เห็นว่ามีอะไรสำเร็จสักอย่างแล้วก็มึงก็ฟ้องกูอีกคดีหนึ่งก็ได้นะอัจฉริยะนะ กูก็อยากจะไปเที่ยวสมุทรปราการกูจะไปหาพี่โรเบิร์ตกูที่อยู่ปากน้ำโรเบิร์ตสมุทรปราการเนี่ยมึงรู้จักไหมเออกูได้ไปหาเขาโอเคครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้ผมทำกองทุนอิสรพลนะก็คือทำทำความดีบ้างนะทำความดีดูแลผู้ยากไร้ก็หมาจรจัดเพราะแม่งทำเหี้ยมา มาค่อนชีวิตไงทำดีถ่ายโทษบ้างก็ทำกับคนเนี่ยทำกับหมาเนี่ยก็ทำได้ในระดับหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีเงินไง ก็เลยต้องหาเงินไงหาเงินก็ผมก็นำนะครับผมถ่ายรูป ห้าพระองค์นะครับพระนเรศวรมหาราชพระเอกาทศรสพระสุพรรณกัลยา พระมหาธรรมราชาพระวิสุทธิกษัตรีซึ่งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกครอบครัวห้า องค์ถ่ายจากสถานที่จริงที่วัดนางพญาแล้วก็ทำพิธีปลุกเสกที่นี่นะครับผม ให้บูชาสองร้อยเก้าสิบบาทครับสำหรับสายสมเด็จพระนเรศวรสั่งบูชาได้ครับเงินเข้ากองทุนอิสระพลครับ เข้าไปกดติดตามผมด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็ ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย ดูโฆษณาท้ายคลิปแล้วก็ซื้อสินค้าด้วย หนึ่งในนั้นก็มีกระถางครับกระถางแคนตัส กระถางถ้วยกาแฟมาทำเป็นกระถางนะครับผมช่วยซื้อด้วยนะ ขายสองร้อยเก้าสิบบาท นะ ที่บอกว่าอาจารย์เจ๋งอาจารย์เก่งอาจารย์เยี่ยมเลยก็เปลี่ยนเป็นมาซื้อกระถางสักใบก็ได้ครับเพื่อเงินจะเข้าเข้าคนทำ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เข้าผมด้วย นะครับผม ยี่สิบแปดตุลานี้ก็จะขึ้นศาลอาญา รัชดาคดีของสวสมชายแสวงการครับ ไปสองร้อยเก้าสิบบาท กินก้าวเข้ามาครับทาง เฟซบุ๊ก อาจารย์กฤษชีวิตกับด้านเบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับผมสุดท้ายผมจะบอกพวกเราทุกคนว่า จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะรวยล้นฟ้า จะจนติดดิน ขอให้เรามีศักดิ์ศรี ขอให้เราอย่าไปตบทรัพย์ใครขอให้เราอย่าไปรีดไถใครขอให้เราอย่าไปรังแกใคร นั่นแหละครับ คือ คนที่ควรจะภาคภูมิใจ อย่าเป็นคนกระจอก แบบไอ้ซุปเปอร์ส้นตีนทั้งหลายแหละ นะครับ วันนี้ขอบคุณครับขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี